อขณะนี้การแพร่กระจายของโรคอุบัติใหม่กำลังแพร่กระจายไปวงกว้างผมต้องการคนที่มีความสามารถแบบค<น>ุณมาร่วมแก้ไขปัญหากับเราไลาเชียบ้านนี่มันคืออะไรเราเรียกว่าโรคโรควิดตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายตัวอยู่ทั่วคอนโดทุกเฟสติดเชื้อขึ้นมา ชอบนะทำไมคุณเห็นแกตัวแบบนี้ครับพัฒนาภาพไปดิยายก็เสี่ยงติดเชื้อกลับมันย้อนออกไปสิหยิบเงินผมจ่ายเงินห้องฉันลงได้เยอะที่สุดผมอยากได้เงินด้วยครับเงินของพวกคุณเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อเทียบกับชีวิตของพวกคุณคนดีพี่ทนที่ยายมาที่นี่เล็คิดว่าที่นี่คือสุขสวรรค์แต่ตอนนี้ก็นรกดีๆนี่เองช่วงเวลาของความสุขเบสจะฆ่าเขาเหรอตอนนี้ผมจะไว้ใจใครไม่ได้เลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวกคนปกติหรือไอ้พวกคนข้างนั่นน่ะ ไม่มีใครไว้ใจได้ทั้งนั้นเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราอยู่ด้วยทุกวันนี้ต้นเชื้อร้กัดกินจิตใจกันไปมากขนาดไหนแล้วพราวหนึ่งฉันกลายเป็นคนคลั่งขึ้นมาอาจแก้ฆ่าฉันด้วยนะเธอจะไม่เป็ผู้ติดเชือ้อพี่จะทำทุกอย่างให้ได้าหายพวกเราจะผ่านไปด้วยกัน